สุราษฎร์ธานีกินอะไรดี ตอนนี้ช่างหนึ่งอยู่ร้านลุงพล ร้านลุงพลกะเพราหมูกรอบ หมูกรอบหมูกรอบ เราเห็นใน TikTok เขาไปรีวิวกันไม่รู้มันจะอร่อยหรือเปล่าแล้วให้ปริมาณเยอะไหมช่างหนึ่งสั่งแบบพิเศษมานะครับ55บวกไข่60พิเศษหมูกรอบ ช่างหนึ่งสั่งมายังไม่เห็นปริมาณนะนี่กำลังจะแกะแบบครั้งแรกที่เห็นเลย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆบอกว่าไปกินสิว้า
ว้าว
พิเศษข้าวคือเยอะนะโอเคอยู่นะแล้วก็ไข่ดาวด้วยแล้วก็จริงๆอ่ะแต่ต้องดูรสชาติอีกทีนึงหน้าตาน่ากินครับผมเห็นหน้าตาครั้งแรกแล้วก็โอเคเลยสีสันสดใสน่ากินรสชาติจะจัดจ้านอะไรขนาดไหนนะต้องลองอย่างนี้ต้องลอง โอเคลองดูนะลองดูนะ เฮ้ยหมูกรอบจริงๆนะเนี่ย โอ้ my god เฮ้ยพิเศษ60 บาทโอเคนะดูปริมาณดูอะไรนี่เรียบร้อยโอเคดูหน้าตาก็โอเคยังแต่รสชาติแล้วเขาเนื้อ เอา จะรออะไรอ่ะ โอ้ดูไข่ดาวไข่ดาวก็โอเค เนี่ยเวลาเจ้าหนึ่งเอาไข่ดาวออกเฮ้ยก็ปริมาณเยอะนะหมูกรอบให้เยอะอยู่นะข้าวเยอะอยู่ก็ดูตามนี้กันแล้วกันนะอันนี้คือจริงๆเลยก็คือแบบซื้อมาทานเองจริงๆเลยเพื่อนๆใช่ได้เจ้าหนึ่งขอมัมก่อนนะครับพี่น้อง หงำ หงำ ถือว่ารสชาติดีเลย ปลา อร่อย ใช่ได้ เดี๋ยวเจ้าหนึ่งไปกินอีกไปเป็นลูกค้าประจำได้ด้วยอร่อย ใครชอบทานเผ็ดก็จัดได้นะครับเพราะว่าเจ้าหนึ่งได้มาแบบรสชาติแบบกลางๆเติมน้ำพริกน้ำปลาหน่อยอร่อยดีไปอุดหนุนกันได้หลังโรงเรียนเมือง